วันนี้เป็นวันสำคัญของศาสนาพราหมณ์ฉะนั้นเราก็น่าจะทำอะไรต่างคนต่างอยู่คนละทิศคนละทางโยมพันกว่ารูปเนี่ยโยมอยู่นู่นนะ คิดเหมือนกันโยม อยู่คนละที่กันนะคิดเหมือนกันแล้วกลับมาที่วัดเวฬุวันวิหาร วัดที่พระเจ้าประเสนที่พระเจ้าพิมพิสารถวายแก่พระพุทธเจ้า กลับมาโยมกลับมาถึงก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้าฉะนั้นในวันนี้โยมจึงเป็นวันมีเป็นสิ่งที่อัศจรรย์เขาเรียกว่าวันจาตุรงกะสันนิบาต จตุระแปลว่าสี่ อังคะแปลว่าองค์นิบาตแปลว่าประชุมฉะนั้นวันนี้จึงเรียกว่าเป็นวันประชุมที่ครบองค์สี่ อัศจรรย์สี่อย่างก็คือหนึ่ง พระเนี่ยมากันโดยไม่ได้นัดหมายโยม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรูป เลขดีโยม โยมอย่าไปซื้อหวยนะ ถ้าซื้อก็ได้ถูกก็มาสร้างศาลา ไม่ต้องทอดผ้าป่าอยู่แบบนั้น โยมหลายท่านมาวัดบอกว่าอาจารย์เนี่ย ขวัญอะไรบ้างวะ บอกขวัญบ้าง เป็นเลขบ้างไหมอ่าก็เป็นบ้างอะโยมจะเอาหวยโยม บอกว่าโยมเอ้ยพระท่านใดที่บอกหวยนะพระรูปนั้นผิดศีลข้อสี่ โกหก ถ้ารู้เองหลวงพ่อปัญญาบอกว่าถ้ารู้เองซื้อเอง ไม่ต้องเรียกไรญาติโยม ไม่ต้องเทศให้เสียงแห้ง <laughs> หลวงพ่อปัญญาบอกว่า ท่านใดที่บอกหวยโกหกโยม ถามว่าพระจริงๆรู้ไหมท่านอาจจะรู้โยมอาจจะรู้บ้างฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่เป็นวันที่พระเหล่านั้นมี หนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบ รูปมาประชุมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย แล้วพระเหล่านี้ท่านเหล่านี้โยม ล้วนเป็นพระอรหันต์ล้วนโยม พระอรหันต์เราแปลสวดมนต์ไหว้พระพระอรหันต์แปลว่าผู้ที่มีจิตใจหมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายหมายความว่าใจนั้นไม่มีกิเลส โยมท่านทั้งหลายนี่เป็นพระอรหันต์ได้ไหม ได้โยม โยมตอนนี้โยมไม่ต้องคิดเรื่องอะไร นั่งให้สบายใจ ไม่ต้องเป็นห่วงร้านว่าเปิดบ่ายโมงหรือบ่ายสอง ไม่ต้องเป็นห่วงรถว่าจอดข้างหน้าใครจะมาฮัดไม่ต้องโยม ก็เรียกว่าละความกังวลนี่เป็นการทำบุญโยม ว่างๆโยมจำจิตให้ใจให้สบายเมื่อจิตเราสบายเราจะทำอะไรได้เต็มที่โยมนะฉะนั้นเราเป็นพระอรหันต์แล้วพระอรหันต์เหล่านี้โยมมีลักษณะพิเศษคือเป็นผู้มีอภิญญาหก พระทุกรูปที่บรรลุพระอรหันต์เนี่ยบางรูปเรียกว่าเป็น สุกวิปัสสโกคือรู้อย่างเดียวไม่สามารถเทศน์ให้โยมฟังได้ โยมเคยเรียนหนังสือไหมอาตมาเคยเรียนหนังสือเรียนทุกคนเลย จบด็อกเตอร์มาจากอเมริกานี่แหละโยม ไปบรรยาย ฟังหนึ่งชั่วโมงปวดหัวตึ๊บเลยโยม ทฤษฎีอะไรไม่รู้เยอะไปหมดโยม คือพูดไม่เข้าใจอะโยม พูดไม่เข้าใจอะ พูดแบบเวียนหัวอะ พูดแบบท่านน่าจะยามองอะ พูดไม่เข้าใจ คือบางคนเนี่ยรู้เยอะโยมแต่สอนยาก แต่บางคนหนักอะโยม รู้นิดเดียวแต่สอนเยอะก็มีเหมือนกัน รู้ทุกเรื่องอะ ยันตั้งแต่ไม้จิ้มฟันถึงเรือรบ รู้หมด แต่ว่าทำไม่ได้สักอย่างอะโยม <laughs> อ่า ฉะนั้นพระเหล่านั้นเป็นผู้มีอภิญญาหกโยม อภิญญาหกคือมีลักษณะอย่างไร พระอรหันต์ท่านมีจริงโยม คือหนึ่งตาทิพย์โยม เพราะว่าทิพจักขุ สามารถมองเห็นในสิ่งที่คนมองด้วยตาไม่เห็น ถ้าสมมติว่าทุกคนเป็นตาทิพย์หมดเลยโยมตายเลยโยมโยมไปทำอะไรคนเดียวที่ไม่บอกใครใช่ไหม แล้วเป็นสิ่งที่ไม่ดีนี่ อายแย่เลยวันนี้มาวัดเนี่ยท่านอาจารย์รู้หมดแล้วที่โยมทำมา เสร็จเลยโยม ตาทิพย์ หูทิพย์โยม โยมอย่าไปตาทิพย์เลยโยมเอ้ย ขนาดมีสองตานี่ โอ้ยนอนไม่หลับแล้ว นอนไม่หลับไปเห็นอะไรที่ไหนหรอก เห็นของแพงๆกระเป๋าแพงๆไปช้อปปิ้งอะโยม โอ้ยเดินน้ำลายไหลเต็มยางเท้า ต้องซื้อต้องซื้อเนี่ยวันเกิดฉันเนี่ยจำวันเกิดได้ไหมเนี่ย อันนี้แหละต้องซื้อเนี่ยหลายกะรัตเนี่ยเห็นไหมเม็ดแพรวๆเนี่ย จะได้ใส่ไปวัดอตัมเนี่ย อันนี้คือนิตาโยม แต่ว่าตาทิพย์แบบนั้นคือตาที่หมดจดจากกิเลส มองแล้วไม่เกิดกิเลสโยม แต่ตาอย่างเราเนี่ยโยม ก็เรียกว่าตาปูโยม เต้นโครมโครมโครมเลยเห็นอะไรก็ตาลุ้นนะโยม <laughs> มันเป็นทุกข์โยม ไปเห็นอะไรไม่ชอบใจก็เป็นทุกข์ใช่ไหมโยม อ่า เห็นคนที่ไม่ชอบขี้หน้าเนี่ย วันนี้ตะบุญไม่ขึ้นเลยวันนี้ทำไมมันเจอไอ้คนเนี่ย กูว่าจะไม่เจอแล้วเนี่ย มาวัดยังมาเจออีกอะโยม จะหนีไปไหนพ้นไอ้คนแบบเนี้ย อ่า ฉะนั้นเรามีตาแค่นี้ก็พอโยมรักษาตาโยมไม่ดีเถอะ อย่าให้เพื่อนชิมตาเอา <laughs> ตาทิพย์หูทิพย์ อย่าไปหูทิพย์เลยโยม ขนาดได้ยินเพื่อนก็นินทาสามกิโลยังโกรธหูอื้อตาลายเลยเนี่ย ถ้าตกได้ตกไปจากนี่แล้วมือมันไม่ถึงโยม อ่า เจ้านายอยู่นอกร้านเนี่ยลูกน้องนินทาอยู่ในครัวเนี่ย นินทาอะไรเนี่ยรู้ไหมเนี่ยอัดไว้เลย <laughs> หูทิพย์โยม เจโตปริยญาณ คือสามารถกำหนดรู้ใจของผู้อื่นได้ โอ้โห ถ้าหมอดูเมืองไทยเป็นแบบนี้โยมเอ้ย ดังเปรี้ยงปร้างตูมตาม ยิ่งกว่าหมอหยองเลยอีก โยมรู้จักหมอหยองใช่ไหม ทำนายเก่งหมอหยองคนเนี้ย แต่ผิดทุกที เจโตปริยญาณโยม ปุเปนิวาสานุสติญาณ สามารถระลึกชาติได้ เราอย่าระลึกเลยโยม ชาตินี้ก็ลำบากเหลือเกิน ตั้งแต่คิดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังปวดหัวเลยกับชีวิตตัวเอง ถ้าคิดถึงชาติก่อนๆยิ่งลำบากหนักก็ไปอีกโยม ท่านที่ไม่มีกิเลสเนี่ย ท่านระลึกชาติแล้วมันไม่มีพิษมีภัยโยม แล้วก็คือว่าข้อสุดท้ายก็คือว่าท่านสิ้นกิเลส สิ้นกิเลสแล้วภิกษุเหล่านี้บวชด้วยพระพุทธเจ้าทุกรูป ในสมัยก่อนพระพุทธเจ้าท่านบวชท่านกล่าวอยู่สองคำนะโยม เอหิภิกขุแค่นั้นแหละแปลเป็นภาษาไทยว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ปัจจุบันถ้าลูกชายของโยมจะบวชลำบากมากโยม ขี่ช้าง เชิญตินกรไกรลาศมาโยม ตามขวัญนาค โอ้เสียไปสองหมื่นค่าตินกรไกรลาศ ค่าช้างอีกสามหมื่น ค่าโรงพยาบาลอีกสามหมื่นทำไมโยมตกช้าง ขี่ช้างตกช้างก่อนก่อนที่เพชรบุรีเอ้ยที่เพชรบูรณ์โยมแขนหัก บวชไม่ได้โยมนอนโรงพยาบาล โบสถ์มีโบสถ์แล้วก็ไม่เข้าโยม รำกลองยาวเวียนหลายรอบเวียนหัวออกนอกโบสถ์ไปเลย หลวงพ่อปัญญาบอกว่ามันมาถึงวัดแล้วไม่ต้องไม่ต้องไปเวียนมาถึงเข้าเลย หนักมากกว่านั้นอีกโยมทำไงอ่ะ ไอ้เพื่อนที่ซีซีขี่คอโยม แตะแตะไอ้แตะไอ้ประตูโบสถ์โยมแตะปิดหัวกระหม่ำจนประตูโบสถ์หัวโนอีก นี่โยมยุ่งยากมาก แล้วก็เจ้าหน้าโยมไม่ต้องทำอะไรทำอะไรไม่ถูกโยมกราบเสาหน้าโบสถ์อยู่กราบแล้วกราบอีกโยมหมอดูทั้งหลายแทบทำนายโยมหมอดู อันนี้โยมก็เรียกว่า สิ่งเหล่านี้มันจะมันฉะนั้นพระอรหันต์เหล่านี้ท่านเป็นพระอรหันต์ที่พระพุทธเจ้าบวชแล้วบวชไม่ยากถ้าคนใดที่อยากจะบวชนะโยมนะมาที่วัดไปวัดชลประทานมาที่นี่บวชไม่ยากโยมแค่มีความศรัทธา มีเวลาว่างต้องกำพระได้ไปบวชเลยโยมมีแค่ประมาณพันสองพันซื้อจีวรซื้อแค่นั้นเองอ่ะโยมบ้านเราเนี่ยบวชลูกลูกตีหนึ่งโยม สามแสน ค่าหมอลำ ค่าหนังตะลุง ค่ามโนราค่ากลอง บวชไปสองวันสึกมาแล้ว ทำไม เจ้าหน้าออกมาช่วยขนหม้อขนกะละมัง ขนอะไรกลับไปบ้าน เพราะว่ารูปยังล้างไม่เสร็จเลยเจ้านาคสึกแล้วโยม หลวงพ่อบรรยายพวกนี้มันตดใส่จีวรมันไม่คุ้ม ฉะนั้นวัดชลประทานให้บวชเจ็ดวันไม่บวชโยมต้องสิบห้าวันไม่ได้อะไรโยม บวชสองวันไม่ได้อะไรโยมอย่าบวช ถ้าจะบวชบวชกล้วยดีกว่า กินอร่อย มันไม่ได้อะไรโยมลำบากอาจารย์มิตร สอนให้ผมจีวรน่ะสองวันยังผมไม่เป็นเลยโยม ผมไม่เป็นแม่อุตส่าห์ซื้ออย่างนี้น้ำตาไหลนะแม่เนี่ยพระเคนโหเนี่ยลูกหน้าตาเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลนะลูกนะ แม่ก็ว่าอย่างดีนะสองวันสึกแล้ว แบบนี้อย่าไปบวชโยม ก็เรียกบวชเล่น โยมไปดูบวชนาคไฟอ่ะวัดชลประทานไม่บวชโยมนาคไฟบวชเล่นนะโยม ไปบวชอยู่ที่วัดอ่ะโยมไปฝากไว้สองคนเดนอ่ะร้องกลางคืนจะกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ตายเลยเนนหลวงพี่ก็หิวอยู่ด้วยอย่าดังๆ เออเดี๋ยวไปจบโยม พระนะฉะนั้นโยมนี่คือนี่คือกระพี้ของพระศาสนาโยมต่อไปจะว่าด้วยสาระในสังสารที่ว่ามาก็สาระนั่นแหละโยมไม่ใช่ไม่สาระ แต่ว่าให้โยมฟังเทศอย่าเซ็งไม่ได้ฟังเทศเนี่ยต้องฟังแล้วเพลิดเพลิน เมื่อพระเหล่านั้นเป็นพระอรหันต์ล้วนโยมมาแล้วบวชด้วยพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ยุ่งยากโยมไม่ต้องเอาหมอลำไม่ต้องขี่ช้างไม่ต้องขี่ม้าไม่ต้องเตะหน้าโบสถ์ไม่ต้องเวียนสามรอบไม่ต้องถือหมอนไม่ต้องถือเสื่อไม่ต้องถืออะไรอุ้มแต่บาตรเข้าไป แล้วก็บวชเสร็จท่านก็มา เนี่ยโยมแล้วก็นี่คือองค์ที่อัศจรรย์มาแล้ววันนั้นโยมเมื่อพระมานั่งในเวฬุวันวิหารโยมโยมลองนั่งหลับตาแล้วนึกดูว่า วัดเนี่ยโยมสถานที่ร่มรื่นมีต้นไม้ หมาอยู่สบายนกอยู่ปลอดภัยแมวอยู่มีความสุขเด็กวัดอยู่สบายพระอยู่มีความสุข